ครับสวัสดีครับเช้าวันพุธที่ 13 ตุลาคมครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาที่สวนบ้านนาของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ อันนี้ลูกสาวครับจิกกดี้ครับ นี่ก็ จะพามาดูไผ่รวกหวานนะครับ ที่สวนบ้านนานะครับ เมื่อประมาณ 5-6 วันก่อนเราพามาดู ไผ่ ซางหมุนและกิมซุ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยไผ่รวกหวานที่เราปลูกนะครับตรงล็อกนี้นะครับก็ปลูกวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่า กอนี้ เป็นกอแรกนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ3หน่อครับ1 2 3หน่อครับกลายเป็นกิ่งก้านใบก็กำลังสะสมอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่เราก็ปลูกตัว ไผ่ซางหมวนมาเพิ่มด้วยนะครับเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นไผ่จีนครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยนะฮะ นี่ครับบรรยากาศของไผ่รวกหวานที่ปลูกโซนบ้านนาครับ อายุในการปลูกก็4 เดือนนะนี่ลูกชายลูกหมอกนะครับ นี่ครับไผ่รวกหวานอายุ4 เดือนปลูกเมื่อวันที่10 มิถุนายนครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาทั้งหมด3หน่อครับ1 2 3หน่อนี้กำลังขึ้นนะฮะ ก็ หน่อไม่ใหญ่ครับหน่อเล็กนะครับกลายเป็นกิ่งก้านใบ นะครับเพื่อที่จะสร้างหน่อที่เป็นลำใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่เราก็ปลูกตัว ซางหม่นเข้ามาเพิ่มครับเป็น เกษตรแบบปราณีตครับไร่เรา เกษตรปราณีตนะครับก็ ประมาณเมตรหนึ่งครับ70 เซน80 เซนแล้วแต่นะครับก็ ถ้าเราปลูกไผ่นะครับเราอยากจะปลูก ใช้พื้นที่ประโยชน์สูงสุดนะครับก็ ปลูกระยะ เมตรคูณเมตรก็ได้ครับ2 คูณ 2ก็ได้นะครับ อันนี้ผมปลูก ระหว่างแถวเมตรหนึ่ง70 เซนแล้วแต่นะครับกะเอาเลยนะครับก็เราจะขายพันธุ์แล้วก็ ขายหน่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไผ่เขาโตแล้วนะครับ มาปลูกที่หลังนี้ไม่ได้นะครับก็ให้ปลูกพร้อมกันเลย นะครับ ก็จะมีตรงล็อกนี้จะมีเป็นไผ่ซางหม่นแล้วก็ไผ่ รวกหวานลายเสือนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาทั้งหมด2นะครับตัวนี้ก็จะเป็น กิ่งก้านของต้นพันธุ์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าไผ่รวกหวานเนี่ย นะครับ4 เดือนก็จะได้2 ถึง 3 ลำนะครับ อันนี้ก็ตรงกลางเราก็จะเลี้ยงหอยนะครับจะเป็นหอยเชอรี่หอยปัง นะครับแล้วก็หอยขมอยู่ด้านนอกกระชังนะฮะเชอรี่จะเป็นเชอรี่แม่พันธุ์นะฮะ แล้วก็ เชอรี่ลูกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสร้างหม่นนะที่เพิ่งปลูกไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ครับตัว รวกหวานครับ ก็จะขึ้นทั้งหมด 1 2 3 ครับ 3 นะครับ อันนี้ก็ปลูกวันที่ 10 มิถุนายนครับ นี่ครับเป็นไผ่รวกหวานที่ ปลูก ในโซน บ้านนานะครับ ก็อายุในการปลูกก็ 4 เดือนครับ 4 เดือน ปลูกวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ ก็นี้ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราขุดสระนะครับ เราขุดสระ มันก็จะเอาดินเหนียวมาทับนะครับ ด้านบนดิน ชั้นต่อไปก็จะเป็นหน้าดินที่เป็นดินนานะครับ ก็จะโอเคครับ แต่ตอนนี้ก็ บำรุงครับบำรุงครับ ให้น้ำแล้วก็ บำรุงดินใส่ปุ๋ยครับนี่แผ่นไผ่ซังหม่นครับนี่ครับ อันนี้ก็ขึ้นมา 3 ลำเหมือนกันครับเนี่ย3 หน่อ 1 2 3 ครับ นี่ครับก็จะเป็นไผ่รวกหวานลายเสือครับ นี่เป็นหญ้าให้เราตัดนะครับ แล้วเราก็ เอาพลาสติกรองนะครับ ให้เขาตาย นี่ครับเนาะ ตัวนี้ก็เกิด2หน่อครับ นี่ครับ เป็นไผ่รวกหวาน นะครับ ลายเสือนะครับลายเสือ เราไม่ใช้ระบบน้ำนะครับ ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์ เป็น สายยางน้ำง่ายๆเลยครับ แล้วก็ใช้ ปั๊มแช่นะครับ นี่ครับตัวนั้นก็จะเป็นของ ซางหม่นแล้วก็กินซุ่งครับล็อกกลางเป็นไผ่พันธุ์ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นไผ่พันธุ์เล็ก นะครับ แซมด้วยตัวซางหม่นนะครับ นี่ครับก็ ตอนนี้ก็ เป้าหมายในการปลูกที่เพิ่มเติมซางหม่นมานะครับ ก็ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ แล้วก็ จำหน่ายทุกอย่างครับ จำหน่ายหน่อจำหน่ายพันธุ์ นะครับ แล้วก็ เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเพื่อนๆครับ เป็นที่พักผ่อนนะครับ ของเราเอง และของลูกค้าที่เข้ามานะครับ ในกรณีที่เราเปิดโซนท่องเที่ยวโซนบ้านนานะครับ ถ้าเปิดร้านกาแฟ นะครับแล้วก็ร้านอาหารลูกค้าก็เดินเข้ามา ชมเข้ามานั่งพักนั่งกินอาหารได้นะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับก็ เป็นบรรยากาศนะครับ อัปเดตให้เพื่อนดูนะครับว่า เราปลูกไผ่รวกหวานนะครับ ในโซนบ้านนา อายุในการปลูกลงดินนะฮะก็4 เดือนครับ ดินตรงนี้ก็สภาพหน้าดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นดินเหนียวที่เรา ขุดมานะฮะ ขุดเป็นสระนะครับแล้วมาถมดินที่ดี ที่เป็นดินนานะครับ ก็ บำรุงครับ บำรุงกันต่อไปนะครับก็ไผ่ปลูกง่ายโตไวครับ โรคไม่มี สารเคมีไม่ต้องนะครับก็เรา ทำครบวงจรครับไม่ว่าจะเป็นการ ขายหน่อขายพันธุ์นะครับแล้วก็ปลูกด้วยนะครับปีนี้ก็ปลูกไผ่รวกหวาน น่าจะเกือบ300ต้นนะครับก็ เพื่อนๆสนใจเรื่องไผ่นะครับก็ ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำภูก็มาแวะเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับที่ บ้านห้วยเดือ ตำบลนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับวันนี้ก็อัปเดตการเจริญเติบโตของ ไผ่รวกหวาน ลายเสือที่ปลูกโซนบ้านนาครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับไผ่รวกหวานที่เราปลูก ไว้ที่โซนบ้านไร่นะครับเป็นรวกหวานที่เราปลูกโซนแรกครับ วันนี้ก็ไร่สวัสดิ์เราต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ